คุณรู้ไหมครับ ขณะที่เรานอนหลับร่างกายได้พัก แต่ไตของเรายังทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา ทำหน้าที่กรองของเสียขับสารพิษ และดูแลสมดุลในร่างกายให้เรา แล้วลองคิดดูนะครับ ถ้าเราสามารถช่วยให้ไตทำงานได้ดีขึ้นในช่วงเวลาที่เรานอนหลับอยู่ จะดีแค่ไหน หลายคนอาจเคยมีอาการแบบนี้ ตื่นเช้ามารู้สึกบวม เหนื่อย เพลีย ปัสสาวะบ่อยขึ้น หรือรู้สึกไม่สดชื่นเหมือนเมื่อก่อน อาการเหล่านี้พบได้บ่อย โดยเฉพาะในวัยกลางคน และผู้สูงอายุ และหลายครั้งก็อาจเกี่ยวข้องกับการทำงานของไต โดยที่เราไม่รู้ตัวในฐานะแพทย์ที่ดูแลคนไข้มาหลายปี ผมอยากบอกว่าการดูแลไตไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องยุ่งยากหรือราคาแพง วันนี้ผมจะขอแบ่งปันความรู้ด้านสุขภาพ เพื่อใช้ดูแลตัวเองในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่การรักษาแทนแพทย์ แต่เป็นแนวทางง่ายๆที่ปลอดภัย ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำผลไม้ธรรมดา ห้า ชนิดที่หาซื้อง่ายราคาไม่แพง และที่สำคัญคือเหมาะกับการกินก่อนนอน เพื่อช่วยสนับสนุนการทำงานของไต ขณะที่คุณพักผ่อนอย่างสบายใจในทุกคืนครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงการดูแลไต ผมอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งก่อนครับ ไตของเราทำงานอะไรให้เราบ้าง หน้าที่หลักของไตคือ กรองของเสียและสารพิษออกจากเลือด ควบคุมปริมาณน้ำและดูแลสมดุลของเกลือแร่ในร่างกาย ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุด ไตของเราก็เหมือนกับเครื่องกรองน้ำของร่างกาย ถ้าเครื่องกรองสะอาดน้ำก็ใส แต่ถ้าเครื่องกรองทำงานหนักเกินไป หรือไม่ได้รับการดูแลของเสียก็จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว ปัญหาคือในวัยกลางคนจนถึงวัยสูงอายุ พฤติกรรมหลายอย่างในชีวิตประจำวัน มักทำให้ไตต้องทำงานหนักโดยไม่รู้ตัว หลายคนดื่มน้ำน้อย เพราะไม่ค่อยรู้สึกกระหาย บางคนกินเค็ม กินหวานบ่อย จากอาหารสำเร็จรูป หรือจำเป็นต้องใช้ยาบางชนิดต่อเนื่องเป็นเวลานาน รวมถึงการนอนดึกพักผ่อนไม่พอ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นให้กับไตทีละเล็กทีละน้อย เมื่อไตเริ่มทำงานหนัก ร่างกายจะค่อยๆส่งสัญญาณเตือนออกมา ซึ่งหลายคนมักมองข้าม เช่น ปัสสาวะบ่อยขึ้นตอนกลางคืน ตื่นเช้ามา หน้าบวม ขาบวม หรือรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนัก ผมอยากย้ำตรงนี้นะครับ อาการเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นโรคไตร้ายแรง แต่เป็นสัญญาณเล็กๆ ที่บอกเราว่า ไตอาจกำลังต้องการการดูแลมากขึ้น และไม่ควรปล่อยผ่านไปเฉยๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน ขณะที่เรานอนหลับ ร่างกายจะเข้าสู่ช่วง ซ่อมแซม และฟื้นฟูตัวเอง อวัยวะหลายส่วนรวมถึงไต จะทำงานปรับสมดุลภายในอย่างเงียบๆ ถ้าในช่วงเวลานี้ไตได้รับสารอาหารที่เหมาะสม ได้รับการสนับสนุนจากอาหารที่ดี ก็จะช่วยให้ไตทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยให้เราตื่นขึ้นมาในเช้าที่สดชื่นกว่าเดิมครับ ผลไม้ชนิดที่ หนึ่ง แอปเปิล ผลไม้พื้นฐาน แต่ดูแลไตได้อย่างอ่อนโยน ถ้าพูดถึงผลไม้ที่แพทย์มักแนะนำบ่อยๆ หนึ่งในนั้นก็คือแอปเปิลครับ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่ดูธรรมดา แต่มีคุณสมบัติที่เหมาะกับการดูแลไตอย่างมาก โดยเฉพาะในวัยกลางคนและผู้สูงอายุ สิ่งที่เด่นในแอปเปิลล่ะ คือใยอาหารชนิดละลายน้ำ ซึ่งช่วยจับของเสียบางส่วนในลำไส้ ทำให้ร่างกายไม่ต้องส่งภาระทั้งหมดไปให้ไต พูดง่ายๆ คือช่วยแบ่งเบางานของไตทางอ้อม นอกจากนี้แอปเปิลยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะการอักเสบเรื้อรัง เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น สำหรับการกินก่อนนอน ไม่จำเป็นต้องกินทั้งลูกใหญ่ๆ แนะนำเป็นแอปเปิลครึ่งลูก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เคี้ยวให้ละเอียด กินก่อนนอนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่ต้องโรยน้ำตาล ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือ ยิ่งเรียบง่าย ไตก็ยิ่งทำงานสบายขึ้น ข้อควรระวังเล็กน้อย ถ้าคุณเป็นเบาหวานนะ ให้จำกัดปริมาณ และเลือกกินช่วงหัวค่ำ ไม่ควรกินพร้อมของหวานอย่างอื่นนะ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่ผมมาบอกคนไข้เสมอว่า ไม่ต้องหวังผลเร็ว แต่หวังผลระยะยาว กินต่อเนื่อง ไตจะค่อยๆได้ประโยชน์ครับ ผลไม้ชนิดที่สอง แตงโม ช่วยเรื่องน้ำในร่างกาย และการขับของเสีย ผลไม้ชนิดต่อมาคือแตงโม ซึ่งหลายคนอาจนึกถึงแค่ความหวานและความสดชื่น แต่ในมุมของแพทย์ แตงโมเป็นผลไม้ที่ช่วยเรื่องไตได้ดีในบางกรณี แตงโมมีน้ำในปริมาณสูงตามธรรมชาติ ช่วยให้ร่างกายได้รับน้ำอย่างอ่อนโยน โดยไม่ต้องดื่มน้ำเยอะจนแน่นท้องก่อนนอน ในผู้สูงอายุหลายคน ผมมักเจอปัญหาว่าไม่ค่อยกระหายน้ำ ทำให้ร่างกายขาดน้ำโดยไม่รู้ตัว ไตจึงต้องทำงานหนักขึ้น ผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง เป็นผู้สูงอายุที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเพลีย ปัสสาวะสีเข้ม แต่ไม่ได้เป็นโรคไตชัดเจน เมื่อปรับพฤติกรรมง่ายๆ เพิ่มผลไม้ที่มีน้ำ เช่นแตงโม ในช่วงหัวค่ำอาการโดยรวมก็ดีขึ้นรู้สึกสดชื่นมากขึ้น วิธีกินแตงโมก่อนนอน แนะนำเป็นแตงโมหั่นชิ้นเล็กๆประมาณ สามถึงสี่ คำกินก่อน นอนอย่างน้อย สอง ชั่วโมง ไม่ควรกินเยอะเกินไปเพราะอาจทำให้ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนข้อ ควรระวังผู้ที่ต้องจำกัดน้ำหรือแพทย์สั่งควบคุมปริมาณน้ำ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนแตงโมเหมาะกับคนที่ รู้สึกว่าร่างกายขาดความสดชื่นแต่ก็ย้ำเสมอครับว่ากินพอดี ไม่ต้องมากผลไม้ชนิดที่ สาม สับปะรดช่วยลดการอักเสบแต่ต้องกินอย่างรู้ปริมาณ สับปะรดเป็นผลไม้ที่หลายคนชอบแต่ก็มีหลายคนกังวลว่าจะ แรงเกินไปสำหรับไต จริงๆแล้วสับปะรดมีข้อดี ถ้ากินในปริมาณที่เหมาะสม สารสำคัญในสับปะรดคือโบมีเลน ซึ่งมี คุณสมบัติช่วยลดการอักเสบและช่วยการย่อยอาหาร เมื่อระบบย่อยทำงานดี ของเสียตกค้างก็จะน้อยลงไตจึงไม่ต้องรับภาระมากเกินไป แต่ จุดสำคัญที่สุดของสับปะรดคือ ต้องกินในปริมาณพอดี สำหรับผู้สูงอายุ แนะนำเป็น สับปะรดหั่นชิ้นเล็กๆ สอง สาม ชิ้น ไม่ควรกินทุกวัน อาจกิน สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็เพียงพอกิน ช่วงหัวค่ำ ไม่ควรกินก่อนนอนทันที เพื่อป้องกันอาการแสบท้องหรือกรดไหลย้อน ผมอยากย้ำตรงนี้ว่าการดูแลไต ไม่ใช่การฝืนธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องกินของดีในปริมาณมากแต่คือการเลือกให้เหมาะกับร่างกายของเรา ถ้าหลังจากกินแล้ว รู้สึกแน่นแสบท้องหรือไม่สบายให้หยุดและเลือกผลไม้ชนิดอื่นแทนสุขภาพที่ดีไม่ควรแลกกับความทรมานครับ ผลไม้ชนิดที่สี่มะละกอช่วยลดบวม ดูแลลำไส้ และส่งผลดีต่อการนอน มะละกอเป็นผลไม้ไทย ที่เหมาะกับผู้สูงอายุอย่างมากทั้งในแง่การย่อยอาหารและการดูแลไตทางอ้อม มะละกอสุกมีเอนไซม์ช่วยย่อย ช่วยให้ลำไส้ทำงานเป็นปกติ ลดอาการท้องผูก ซึ่งหลายคนอาจไม่รู้ว่า ถ้าลำไส้ทำงานไม่ดีของเสียบางส่วนจะย้อนกลับไปเพิ่มภาระให้ไต นอกจากนี้เมื่อระบบขับถ่ายดี อาการบวมจากการคั่งของน้ำ ก็มักจะดีขึ้นตามไปด้วย ผมพบว่าผู้สูงอายุหลายท่านเมื่อกินมะละกอในปริมาณเล็กน้อยช่วงเย็น จะรู้สึกสบายท้องนอนหลับได้ดีขึ้น และตื่นเช้ามาสดชื่นกว่าเดิม วิธีกินที่แนะนำ มะละกอสุก สาม สี่ ชิ้นพอดีคำเคี้ยวให้ละเอียดกินก่อนนอนประมาณสองชั่วโมง ข้อควรระวัง ผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดสูง ควรควบคุมปริมาณ และไม่กินร่วมกับของหวานอื่น มะละกอเป็นผลไม้ที่ กินง่าย ย่อยง่าย และเหมาะกับการกินต่อเนื่องโดยไม่สร้างภาระให้ไตมากเกินไปครับผลไม้ชนิดที่ห้า องุ่น เหมาะมากกับผู้สูงอายุหาซื้อง่ายกินได้ต่อเนื่องผลไม้ชนิดสุดท้ายคืออ่าองุ่นโดยเฉพาะองุ่นแดงหรือม่วงซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง สารเหล่านี้ช่วยลดความเครียดของเซลล์ รวมถึงเซลล์ของไตช่วยชะลอความเสื่อมตามวัย ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สามารถดูแลให้ช้าลงได้ องุ่นเป็นผลไม้ที่ ผู้สูงอายุเคี้ยวง่าย รสชาติไม่จัดและหาซื้อได้ทั่วไปในตลาดไทย วิธีกินที่เหมาะสม องุ่น ห้าหก เม็ดล้าง ให้สะอาดปอกเปลือกถ้าเคี้ยวยากกินเป็นของว่างช่วงหัวค่ำข้อควรระวัง อย่ากินในปริมาณมากเพราะองุ่นมีน้ำตาลตามธรรมชาติโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน ควรจำกัดจำนวนเม็ด องุ่นเหมาะกับการกินสลับกับผลไม้อื่น ไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน เลือกตามความสะดวกและความชอบได้เลยครับข้อคิดสำคัญก่อนเข้าสู่ช่วงถัดไป ผมอยากย้ำอีกครั้งนะครับไม่จำเป็นต้องกินครบทั้งห้าชนิด ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว เลือกเพียง หนึ่งหรือสองชนิด ที่เหมาะกับร่างกายของคุณ กินอย่างสม่ำเสมอ และฟังสัญญาณจากร่างกายตัวเอง การดูแลไต ไม่ใช่เรื่องของความเร่งรีบแต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอและความเข้าใจ ในช่วงถัดไป ผมจะมาแชร์เคล็ดลับการกินผลไม้ให้ได้ผลดีที่สุดเพื่อให้ไตทำงานสบายขึ้นและช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นในทุกคืนครับก่อนจะไปสรุปทั้งหมด ผมอยากขอแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆเพื่อให้การกินผลไม้ที่เราเพิ่งพูดถึง ช่วยดูแลไตได้อย่างปลอดภัยและได้ผลดีที่สุดครับข้อแรกคือเรื่องเวลา การกินผลไม้เพื่อดูแลไต ไม่ควรกินชิดกับเวลานอนมากเกินไป เวลาที่เหมาะสม คือ ก่อนนอนประมาณ หนึ่ง สอง ชั่วโมงช่วงนี้ร่างกายยังย่อยได้ดี ไม่แน่นท้องและไม่รบกวนการนอน และที่สำคัญ ไม่จำเป็นต้องกินเยอะ กินพอรู้สึกสบาย ไม่ใช่กินจนแน่นหรืออิ่มเกินไปเพราะถ้าร่างกายทำงานหนักตอนกลางคืน ไตก็จะต้องทำงานหนักตามไปด้วย ข้อที่สองคือปริมาณที่เหมาะกับผู้สูงอายุ ผมอยากเน้นคำเดียวเลยครับคือคำว่าพอดี ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันและไม่จำเป็นต้องกินให้ครบทั้งห้าชนิดบางคนอาจเหมาะกับแอปเปิล บางคนสบายท้องกับมะละกอเลือกเพียงหนึ่งหรือสองชนิดแล้วกินสม่ำเสมอจะดีกว่าการกินเยอะๆในครั้งเดียว สุขภาพที่ดี ไม่ใช่การทำตามสูตรตายตัว แต่คือการฟังร่างกายของตัวเองครับ ข้อที่สามคือพฤติกรรมเสริมที่ช่วยไต นอกจากผลไม้แล้ว มีพฤติกรรมง่ายๆที่ช่วยไตได้มาก อย่างแรกคือดื่มน้ำอุ่นระหว่างวัน จิบน้ำเรื่อยๆไม่ต้องรอให้กระหาย อย่างที่สองคือลดเค็ม ลดอาหารแปรรูป เพราะเกลือและโซเดียม เป็นภาระโดยตรงของไต และสุดท้ายคือนอนให้เป็นเวลา การนอนหลับที่มีคุณภาพ ช่วยให้ร่างกายและไตฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้นมาก ข้อสุดท้ายคือ ข้อควรระวัง สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน ควรระวังปริมาณผลไม้ และไม่กินผลไม้หลายชนิดพร้อมกัน ส่วนผู้ที่มี โรคระยะท้าย หรือแพทย์เคยสั่งจำกัดอาหารบางอย่าง ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อน ปรับการกินทุกครั้ง จำไว้นะครับ การดูแลไตคือการดูแลระยะยาว ค่อยๆปรับค่อยๆดูแล อย่างอ่อนโยนและปลอดภัยที่สุดครับ ก่อนจะจบคลิปวันนี้ ผมอยากขอสรุปสิ่งสำคัญอีกครั้งนะครับ ไตของเราเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักมาก แม้ในขณะที่เรานอนหลับ ไตก็ยังคงกรองของเสีย ขับสารพิษ และดูแลสมดุลในร่างกายให้เราอย่างเงียบๆ ข่าวดีคือ อาหารที่เหมาะสม สามารถช่วยสนับสนุนการทำงานของไตได้จริง โดยไม่จำเป็นต้องเป็นของแพง หรือสิ่งที่ หายากผลไม้ธรรมดาๆที่เราเห็นในตลาด ถ้าเลือกกินให้ถูกเวลา และในปริมาณที่เหมาะสม ก็มีคุณค่าต่อสุขภาพไตมากกว่าที่หลายคนคิด ผมอยากให้ทุกคนจำประโยคนี้ไว้ครับ การดูแลไตไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่ ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในวันเดียว แค่เริ่มจากจานผลไม้เล็กๆในวันนี้ เลือกสิ่งที่เหมาะกับร่างกายของคุณ ทำได้ต่อเนื่อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีมากแล้ว ในฐานะแพทย์ ผมอยากบอกว่าการดูแลสุขภาพ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเอง แต่ยังเป็นการดูแลคนที่เรารัก ให้เขาไม่ต้องเป็นห่วงเราในอนาคต ขอให้ทุกคนค่อยๆดูแลตัวเอง อย่างอ่อนโยน อย่างเข้าใจ และอย่างสม่ำเสมอครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องสุขภาพดีทุกวัน เพื่อรับความรู้ดีๆด้านสุขภาพทุกวัน กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ ให้คนในครอบครัว โดยเฉพาะพ่อแม่ หรือผู้สูงอายุที่คุณห่วงใย และถ้ามีหัวข้อสุขภาพเรื่องไหน ที่คุณอยากให้ผมพูดถึงในคลิปต่อไป สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง นอนหลับสบาย และตื่นขึ้นมาด้วยร่างกายที่สดชื่นในทุกๆวันครับ